สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากหยุดยาวหลายวันเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาหลายท่านคงได้เดินทางไปทำบุญกันนะคะสำหรับทางกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรและเวียนเทียนณวัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนครค่ะ นางสาวพลอยธนิกุลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากรมการศาสนาร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวรารามจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรพระสงฆ์สิบเก้ารูปและเวียนเทียนโดยเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐองค์กรเครือข่ายทางศาสนาสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบสานพระพุทธศาสนาซึ่งได้บูรณาการการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศอาเซียนในมิติพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นสื่อกลางสานสัมพันธ์อันดีของประเทศด้วยมิติทางศาสนาวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากชุมชนคุณธรรมพลังบวรและอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพด้วยการจำหน่ายสินค้าและมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในมิติศาสนาในรูปแบบสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่อาทิการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนาตอบปัญหาธรรมะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์การผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่หลักคำสอนทางศาสนารวมทั้งเปิดพื้นที่แหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานำเสนอในรูปแบบต่างๆที่สามารถเข้าถึงได้สะดวกรวดเร็ว
ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะในทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะโดยจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและยังเป็นการน้อมนำหลักคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในมิติของศาสนานะคะโดยใช้วิธีการเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็สื่อสร้างสรรค์แล้วก็เปิดพื้นที่การเรียนรู้นะคะโดยกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีหลากหลายกิจกรรมนะคะวันนี้พิเศษมากๆค่ะจะมีการสาธิตการกวนข้าวทิพย์นะคะหรือการปรุงข้าวมธุปายาสค่ะโดยในตำนานนะคะในพุทธกาลเนี่ยได้กล่าวไว้ว่านางสุชาดาได้ถวายข้าวมธุปายาสนะคะกับพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์ท่านนั้นจะได้ตรัสรู้นะคะในวันวิสาขบูชาค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมีการสาธิตการทำข้าวมธุปายาสนะคะโดยสมาคมฮินดูสมาจแล้วก็ มูลนิธิข้าวขวัญค่ะ แล้วก็กิจกรรมอีกมากมายนะคะ พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรพระสิบเก้ารูปค่ะ จะมีการเวียนเทียน มีการฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมค่ะ เราจะได้ชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ตำหนักสมเด็จพระอริยวงศาคตราชนะคะ สมเด็จพระสังฆราชแพรค่ะในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตลาดชุมชนคุณธรรมนะคะ พลังบวร และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในส่วนกลางเราจัดกันที่ วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ ส่วนในส่วนภูมิภาคอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ก็ได้บูรณาการร่วมกันกับสำนักวัฒนธรรมจังหวัดค่ะ แล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ได้จัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาตามบริบทของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ